สวัสดีกับทุกๆคนด้วยนะคะพวกผมต้าว ฮัสกี้นะคะ วันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire ในโหมด สี่ สี่ นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยเนาะ เพราะว่ามันจะเสียเวลาตอนอัดคลิปแล้วก็ตอนตัดนะฮะ <laughs> ไปเล่นกันแล้วไปเจอกันในเกมนะครับผม อ่ะลืมเอาสัตว์เลี้ยงมันแป๊บนึง เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วเรียบร้อยนะคะ ผมได้ซื้อเป็น เอ็ม ห้าร้อย นะครับผม จะมาดูกันว่าผมจะยิงหัวได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งก็เป็นปืนที่ยังยากสำหรับผมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองยิงกันเลยนะครับผม เสียงเกมดังไปลดลงไปหน่อย จะดูว่าจะยิงได้หรือเปล่านะครับ เออ คิดกลัวไว้ก่อนนะครับผม เอ้ย เออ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 ออกมาดิ ออกมาดิ ออกมาดิ ผม
Hello, motherfucker.
ผมไม่กล้าเล่นท่านะ <laughs> โป้งไปหนึ่งทีครับผม เอ้า แล้วใครมันอยู่หลังวะเนี่ย อ๋อ ใครวะ อุ้ย <laughs> เพื่อนกราบ เออเพื่อนมาอยู่ เพื่อนมาอยู่ ลงยิงมันเลยเพื่อน ไม่ต้องห่วงเรา เรามันจะชุบกันอยู่บักปรอบ เอาหวัดดี หวัดดีเราเด็กใหม่นะ ขอพันยาก่อนสักแป๊บนึง อะไร เดี๋ยว มันจะขานไปไหน โอ้ยยิงไม่ออกไอ้บ้า อ่าทำไมยิงไม่ออกอ่ะ ไม่ต้องย่อ อย่าย่อทำไม โอ้มันไม่น่าย่ออ่ะ เมื่อกี้หรือดูผิดอ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมจะมาลองกับปืนอันนี้นะครับ ซึ่งเป็นปืนอะไรเล่นมาตั้งนานยังจำชื่อไม่ได้ ยู เอ็ม พี นะครับผม ซื้อไอวอลไหมเนี่ย มีมีมี <laughs> ซื้อลูกเดียวพอนะครับ ขี้งกนั่นเอง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูเลยนะว่าผมจะยิงหัวได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ยิงไปแล้วสองตัวนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าอย่างนี้มันจะยิงได้หรือเปล่า ว้าไม่ออกมาว่ะออกไปดีกว่า โอ้ ไม่ต้องย่อ อะไร โอ้ มาทำคลิปหรือมาอะไรวะเนี่ย ถามจริงนั่น ยอมใจอ่อนดิ ถ้าหากว่ามัน มันเหลี่ยมก็นะ ถ้าเหลี่ยมก็ เราเหลี่ยมก็เหลี่ยมก็มีอะไรนะอะไรวะอ๋อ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  โอเค ก็คือยิงๆไปเถอะนะฮะ <laughs> โอ้ ก็เป็นคนที่แบบใจอ่อนง่ายอ่ะ ไม่กล้ายิงอ่ะ ยิงไม่ลงอ่ะ เอาตรงๆอ่ะ ถ้ามีคนมาย่ออย่างเงี้ย ถ้ายิงก็กลัวว่าจะแทงใจดำ สุดยอด <laughs> ไม่น่าเกิดมาเป็นคนที่ให้อภัยคนง่ายๆเลย รหัสนี้ก็มีนะ ไอหัวเนี่ยมี แต่ไม่ได้ใช้ คือเราจะเล่นตัวผู้หญิงก่อน เดี๋ยวค่อยเล่นตัวผู้ชาย เราไม่ไปไหนไกลก็แล้วกัน อยู่ข้างล่างนี่แหละ อ้าว ไม่ได้ซื้ออะไรมาหรอ อ้าวเหรอ หัวดิวะ อุ้ย โดนหัวแต่ว่าตาย หวัดดี ฝึกวิชามานานให้ข้าได้ใช้หน่อยเถอะ ฝึกวิชามานานขอให้ข้าได้ใช้ เอานะครับ แล้วก็ซื้อไอวอลเนาะ ซื้อแค่นี้พอ เดี๋ยวเกมพลิกนะครับ พอเกมพลิกจะไม่มีตังค์ซื้อของนะ แพ้ทีได้แค่ตังค์สองพันหกเองนะเนี่ย เลยต้องเก็บไว้ให้มันได้สัก สามสี่พันนะครับ เราจะได้ซื้อแบบจุใจไปเลยนะครับผม แต่ทางที่ดีก็นะฮะ มันทำอะไรวะ อีกแหละ เล่นไม้เดิม เล่นไม้เดิมอีกแล้ว ผมไม่ได้พูดหยาบนะ เมื่อกี้ผมบอกว่ามันเล่นไม้เดิม ผมใส่ ทำไมทำไมต้องเจออะไรแบบนี้ คือผมเคยอัดไปแล้วอะแล้วคือแต่มันจะมีแต่เกียร์ที่แบบเขาคุยกันอะคือคุยกันแบบเสียงดังมาก สมาธิไม่มีไม่ได้ใจจดใจจ่ออะไรเลยนะฮะ สวัสดี อ้าว โดนไป <laughs> คาแต่คาแต่แบบ เออบังถูกบังหมดเลยครับผมจังหวะนี้ โอ้โห โดนหัวไม่ตาย โดนหัวไปดิ อยากเต้นนะ อย่าอย่ามีคนรู้จักอะ อ่ะ เต้นสักหน่อยละกัน อย่ามีคนรู้จักครับผม เผื่อได้โดนซ้ำศพนะฮะ ขอปั๊มยาหน่อยก็แล้วกัน ปั๊มยาแล้วก็เต้น อ้าว ปั๊มยาเสร็จแล้ว <laughs> โดดครับ อยู่ไหน นอนเล่นอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่ฉันจะได้จบเคปครับ เมื่อไหร่ผมจะได้จบเคป ไปฆ่ามันตายก่อน แน่ใจเอาจะให้ชุบ <laughs> ยังไม่ทันได้ต่อยเลย <sighs> โอเค อ่ะ เพื่อนมันจะทำไงต่ออ่ะ อืม อ่ะ ยิงแล้ว เอา เอา จบจบเถอะ เออ <laughs> โอ้ อะไรวะ คนที่ได้ เอ็ม วี พี ต้องเป็นผมอยู่แล้วครับ <laughs> damage สองพันสองเองอะโม้อะขี้โม้อะคนอะไรโคตรขี้โม้เลย <laughs> โอเคครับผม งั้นจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ฝากติดตามก็ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม บ๊ายบาย ผมจะได้มีกำลังใจเด้อ